สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเส้นทางเขาวงพระจันทร์นะครับ นี่ ด้านหลังเป็นองค์พระ ก็มารีวิว วันนี้มารีวิวเขาวงพร้อมกับภารกิจพิเศษนะครับ มาติดป้ายบนยอดเขาวงด้วย เดี๋ยวไปขึ้นไปตรงนี้นะครับเป็น ทางขึ้นเทรล เรียกว่าทางขึ้นทางฝาย ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าฝาย ต้องมาดูกันนะครับ ที่เรียกว่าฝายก็เพราะแบบนี้นี่เองนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นฝาย ก็ไม่รู้ว่าใช้งานอะไรยังไง เพราะยังไม่เคยมาตอนที่น้ำเยอะๆสักทีนึง เริ่มต้นเราก็จะเดินผ่าน ไปตาม ป่าไผ่เล็กๆนะครับ จากตรงนี้ก็จะเริ่ม ขึ้นเขานะครับ โดยทางขึ้นเนี่ยก็จะเป็นหินลอย เป็นช่วงหินลอยประมาณสัก300 เมตรได้นะครับ หินลอยก็คือ หินที่ไม่จม ไม่ใช่ หินลอยก็คือ หินที่ไม่ถูกฝังในดินนะครับ แบบนี้นะครับ เรียกว่าหินลอย เพราะฉะนั้นหินลอยจะไม่ค่อย เป็นที่ชื่นชอบสำหรับนักวิ่งเทรลสักเท่าไหร่ เพราะถ้าพลาดนี่ อาจจะมีข้อเท้าพลิกได้ ความชันในช่วงแรกนะครับก็ ประมาณเอียงประมาณสัก 30-40 องศา ชันแต่ไม่มาก อ้าว มาทำอะไรกันลูก ไอ้ขาว เอาไม่ใช่ขาวนี่ ทำอะไรกันลูกหลายตัวเลย โอ้ยป้าไม่มีของกินมาให้เลยลูก ไปข้างบนไปลูกไป มีเด็กแก๊งมาช่วยนำทางนะครับ แค่นี้ก็หอบละ ไปเดี๋ยวป้าตามไป ตอนนี้มาถึง ประมาณ900เมตรนะครับจะเกือบ1กิโล ก็จะเป็นทางขึ้นแบบนี้ เจอแสงสว่างแล้ว ตรงนี้จะเป็นทางราบๆนิดนึงนะครับช่วง ประมาณ900เมตรเนี่ย แต่เป็นหินลอย ตรงนี้ไม่ชันมากนะครับ เป็นทางที่พอวิ่งได้ ความเอียง น่าจะประมาณ 20-30 องศา ประมาณ50เมตร เดี๋ยวพอพ้นจากช่วงหินลอยตรงนี้ไปก็ จะเป็นทางดิน แบบทางราบเลย0 องศาเลย แล้วก็ที่จุดนี้นะครับก็มี สมาชิกนักวิ่งเขาวงเนี่ย แบก แคร่ไม้ไผ่ แบกแคร่ไม้ไผ่นะครับขึ้นมา ตรงจุดนี้ นี่ แบกแคร่ไม้ไผ่ ขึ้นมาเพื่อให้ เป็นจุดแวะพักของนักวิ่ง เดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปต่อ จากนี้อีกประมาณ400เมตรจะขึ้นถึงเนิน300นะครับ เป็นความชัน ประมาณ 45-60 องศาเลย ความชันตรงนี้ที่ กิโลเมตรที่1นะครับประมาณ1เมตร1กิโล เราจะใกล้ถึงหินกับตัวละหินกับใจ ไม่ใช่หินกับตัว ความชันตรงนี้ประมาณ50องศาได้ ตอนนี้เรา พบนักวิ่งที่กำลัง ลังเลว่า จะกลับใจดีไหม <laughs> หลังจากผ่านหินกลับใจมาแล้วนะครับประมาณสัก 200-300 เมตร กับความชัน ด้วยพื้นเอียง 60-70 องศา เราก็จะมาเจอกับป้าย เนิน 300 ป้ายนี้เป็นจุดที่บอกว่าณจุดนี้นะครับเรา สามารถที่ไต่ระดับ มาถึง ความชันสะสม 300 เมตร จากฝายนะครับ จากฝาย นี่ความชันแบบว่า ชันมากนะครับ ประมาณ 60-70 องศาได้นะ ความเอียงของพื้นนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็ ขึ้นไม่ยาก ป้ายเนิน 300 นะครับใครมาต้องมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่นะครับ ไปกันต่อ อีกราว แค่100 เมตรนะครับอีกประมาณแค่100 เมตรเนี่ย ก็จะถึง ยอดเขาลูกแรก ด้านบนจะมี ม้านั่งไม้ไผ่ ที่ สมาชิก เขาวง มาร่วมกัน สร้างไว้นะครับ ให้นักวิ่งได้ นั่งพักผ่อน นั่งพักเหนื่อยหลังจาก เผชิญเนิน300กันมา เหนื่อย ฝนไม่ตกนะครับแต่เหงื่อท่วมเลย อีก50 เมตรนะครับถึงด้านบนละ ดูความชัน ตรงนี้จะมีเชือกให้ไต่ด้วยนะครับสำหรับ คนที่มีไม้โพไม่มีไม้โพนะครับ ไต่เชือกขึ้นไปก็จะสะดวก ขึ้นหลายรอบแล้ว ก็ยังเหนื่อยทุกรอบ ในข้างหน้าอีกประมาณ10 เมตรก็ถึงยอดแล้วครับ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึง เราค่อยไปต่อ ครั้งนี้จะไปต่อถึง บนยอดเขานะครับ เพราะว่ามีภารกิจที่ต้อง ติดตั้งป้าย ถึงยอดแล้ว ยอดเขาลูกแรก ที่เนิน300ระยะทางนะครับ จากฝายถึงจุดนี้เนี่ย1.5 โล เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นยอดเขา ไปทางด้านนู้น นะครับ แต่เดี๋ยวเรานั่งพักก่อน นี่ น้องๆช่วยนำทาง เป็นไงมั่งลูก ไปกันต่อครับ วันนี้จะเป็น วันแรกในรอบที่ช่วงซ้อมเนี่ยครับว่า จะขึ้นไปถึงยอดเขาวง จากจุดนี้ไปนะครับมันจะเป็นการเดินเลาะไปตามสันเขา ความชันก็จะไม่มาก แต่ก็อาจจะมีบางช่วงที่ มีความชันอยู่พอสมควรแต่ด้านบนนี่คือ ลมเย็นครับ สำคัญคือลมเย็น เดินมาประมาณสัก50 เมตรนะครับจะมาเจอกับ ก้อนหินใหญ่ ตรงจุดนี้นะครับก็ ขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนได้ วิวสวยๆ นี่ ให้ขึ้นทางนี้นะครับ นี่ <laughs> ไงน้องขึ้นไปแล้ว เป็นไงบ้างลูกโอ้โห มาลงมาเหอะมานำทางป้าเร็ว เร็วนำทางป้าหน่อยเร็ว มานำทางหน่อยลูกมา เราไปทางนี้นี่ เราไปทางนี้ ตอนนี้มาถึงเนินสุดท้ายนะครับเขาลูกสุดท้ายความชันสุดท้ายก่อนจะขึ้นไปถึงบนยอดเขา เป้าหมายของเราที่สถานีเรดาร์นะครับไป ติดตั้งป้ายกัน นะ ความชันไม่มากนะครับประมาณนี้ ประมาณ45องศา ระยะจากตรงนี้ขึ้นไปประมาณสัก 300-400 เมตรก็ถึงบนยอด ความชันอยู่ที่ประมาณ ความเอียง 45 องศา ไม่เอียงมากเท่าไหร่ อ๋อ แต่ตรงนี้มันมีจุดไฮไลท์ ก็คือต้นไม้มันล้มเราเพิ่งรู้ นี่ ไม่รู้เขาเล่นอะไรกันอยู่นะครับ โอ้โห เท่เลย
เราเจอกันอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเราก็เจอกันอาทิตย์ที่แล้วก็อาทิตย์แรกมั้ง
<laughs> ต้นไม้ล้มด้วย
เราเจอกันอาทิตย์
ผมมาทุกเสาร์ครับ เสาร์อาทิตย์
เนี่ยเพราะว่าเจอเนี่ยครั้งเนี้ยครั้งที่3เราก็เจอเขาอยู่แล้ว
โอเค
มาจากไหนนะคะ
มาไกลอยู่ครับ ก็โคกสำโรงเนี่ยครับ
กรุงเทพ อ๋อ
<laughs>
แล้วอย่างนั้นเราไกลกว่าเว้ย กองบิน2
ใช้ได้ มุกพี่ใช้ได้เลย
หลังบ้านผมมองเห็นเขาครับ
ที่ผมมาก็ไกลครับมองเห็นเขาเหมือนกันครับ
มาจากไหน
ผมมาไกลกว่าพี่นิดนึง
อ๋อไกลกว่านิดนึงแค่ไหนครับ
เขาสามยอด
โอ้โห
เออเขาสามยอดมันขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้แต่อย่าขึ้นเลยครับเพราะว่าผมไปปิดทางไว้แล้วครับ
มันเตี้ย อ๋อ
ทางขึ้นวัดอะฮะ
เขา
มันจะเป็น
สำนักสงฆ์เขาไป
สำนักสงฆ์
อีกนิดเดียวถึงแล้วครับ
เอาตอม่อใหญ่ไปลงขวางทาง
ไปกันต่อ
ขวางรถขึ้นนะแต่คนขึ้นได้แต่มันรก
ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ไปเลยนะครับสำหรับต้นไม้ล้ม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอนั่นปุ๊บแล้วเราค่อยไปต้นไม้เองตอนนี้ต้นไม้ล้มไม่
ใกล้ถึงแล้วนะครับ เป้าหมายของผมวันนี้ คือ สถานีเรดาร์ ข้างหน้านี้นะครับเป็นสถานีเรดาร์ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป้าหมายของผมก็คือ ต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวเรามาติดป้ายกัน เสร็จสิ้นกันแล้วนะครับสำหรับภารกิจในการพิชิตยอดเขาวงและภารกิจในการ ติดตั้งป้าย เช็คอิน checkpoint นะครับสถานีเรดาร์บนยอดเขาวงนะครับ สำหรับนักวิ่งที่มาวิ่งที่เขาวงนะครับทาง trail เนี่ยถ้าไม่อยากไปบนถึงยอดเขาที่วัดเลยนะครับ ก็อาจจะมาเช็คอินที่จุดนี้ได้นะครับ เป็นสถานีเรดาร์นะครับ ด้านหลังผมนี้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้นะครับด้านบนสุดนี่จะเป็นเรดาร์นะครับ สถานีเรดาร์ของทางทหารนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือทางด้านนี้นะครับ ไปขึ้นไปยอดเขาอีกนิดเดียวครับประมาณ 100-200 เมตร แต่ถ้าหากไม่อยากไปตรงจุดนั้นนะครับ ก็มาเช็คอินที่นี่นะครับ สถานีเรดาร์ที่ต้นไม้ต้นนี้เลย แล้วก็ลงไปนับหนึ่งยอดได้เหมือนกันนะครับ ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นแล้วครับ มาติดตั้งป้ายสถานีเรดาร์